สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแปลงขนาด เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า ตารางวานะครับ แปลงนี้ก็อยู่ที่บ้านเสด็จ อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ก็อยู่หลังโรงพักบ้านเสด็จที่เราเห็นในภาพนี่แหละนะครับ เลยจากโรงพักบ้านเสด็จนะครับ หันหน้าขึ้นไปทางจังหวัดพะเยา เลยโรงพักบ้านเสด็จมาสักประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ เราก็จะมาเจอกับ ตัวซุ้มประตูนะครับ เข้าไปบ้านไทรทองนะครับ อันนี้เราเห็นป้ายบ้านไทรมูลอยู่เมื่อกี้นะครับ เลยมาสักนิดนึงนะครับ เราก็จะเห็น ซุ้มประตูทางไปบ้านไทรทองนะครับ เราก็เลี้ยวเข้าไปทาง ซุ้มประตูตัวนี้แหละนะครับ ก็เข้าไปจากตัวซุ้มประตูเนี่ยประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เจอซอยทางเลี้ยวเข้าไปที่ที่ดินนะครับ ก็ ตรงหน้าซอยนะครับ ก็จะมีบ้านที่มีรั้วสีน้ำตาลอยู่นะครับ เดี๋ยว สักครู่นึงให้เห็นในภาพ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูด้วยนะครับ แล้วก็มาเรื่อยๆนะครับ อ่านั่นแหละเห็นละนะครับ มีศาลาอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็มี บ้านรั้วสีน้ำตาลอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็เลี้ยวเข้าซอยข้างบ้านนี่แหละนะครับ เข้าไปที่ที่ดินนะครับ โอเค ตัวแปลงที่ดินเนี่ยก็อยู่ห่างมาจากตัวจังหวัดลำปางเนี่ยประมาณ สิบแปด กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ พอเราเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาจนถึงบ้าน รั้วหลังสี ตัวรั้วสีน้ำตาลนี่นะครับ เราก็เข้าซอยเนี่ยไปอีกสักประมาณ เจ็ดสิบ เมตรก็ถึงที่ดินแล้วนะครับ ตัวที่ดินก็ เกือบ แปดสิบ ตารางวาตัวนี้นะครับ ก็ รวมเนื้อที่นะครับมาจากสองโฉนดด้วยกันนะครับแปลงหนึ่งก็ สี่สิบ กว่าตารางวานะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งก็ สามสิบ กว่าตารางวารวมกันก็ เกือบ แปดสิบ นะครับ ครับ แปดสิบ ตารางวาไปนิดเดียว ในซอยนี้เนี่ยก็ มีน้ำไฟนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ มีน้ำไฟมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ซอยก็ไม่กว้างเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าก็เป็นถนนคอนกรีตไปจนสุดซอยนะครับ เราเข้ามาสัก ประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ เลยบ้าน หลังขวามือหลังคาสี หลังคาสีแดงเนี่ยนะครับ ไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะเจอละ เราก็จะเห็นนะครับ อันนั้น บ้านหลังท้ายซอยนะครับ ก็เห็นบ้านหลังคาสีเขียวอยู่ท้ายซอยนั้นหนึ่งหลังนะครับ โอเค ในบริเวณนี้นะครับ แถวๆนี้นี่ก็จะเป็นโซนที่มีที่จัดสรรอยู่หลายแปลงนะครับ ก็มีคนมา มาซื้อมาจับจองกันไว้นะครับ ก็มาปลูกบ้านบ้าง ไม่ปลูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ก็เลยเหมือนเป็นชุมชนน้อยๆอยู่ตรงนี้นะครับ หลังบ้านเสด็จนะครับ ตรงไหนที่ยังไม่มีคนมาอยู่ก็จะมีความรกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตัวแปลงที่ดินนี้ก็อยู่ซ้ายมือด้านซ้ายมือนี่แหละนะครับ ที่หญ้ารกๆนี่แหละ ก็อยู่ติดกับ บ้านเพื่อนบ้านนะครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับ อยู่ติดกับรั้วปูนของเพื่อนบ้านนี่แหละนะครับ หลังนึง หลังนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็ติดกับเพื่อนบ้านอีกด้านหนึ่งด้านนี้นะครับ โอเคก็มีกอไผ่ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับตัวนี้มีกอไผ่อยู่หนึ่งกออยู่ในที่ดินนะครับ แล้วก็ตัวที่ดินก็อยู่ต่ำกว่าถนนไปสักประมาณหนึ่งคืบนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นอีก หน่อยนึงนะครับ อันนี้นะครับก็ รั้วติดเพื่อนบ้านเลยนะครับแนวเขตก็ชัดเจนด้านหน้าด้านหลังนะครับ โอเคก็ ให้เห็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขายไม่แพงนะครับแปลงนี้เกือบแปดสิบตารางวาราคาแค่ แสนนิดๆนะครับ หายากเหมือนกันนะใกล้พหลโยธินอยู่ในจังหวัดลำปางติดต่อเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ